วินรถเข็นก็คือคนที่สมัครใจมาเข็นของที่ชาวบ้านเขามาซื้อของแล้วเขาก็อยากมีรายได้แล้วคนที่ซื้อของก็ไม่รู้จะเอาไปยังไงไม่มีคนช่วยก็เลยไปช่วยเขาเข็นของแต่ขอรายได้ก็เลยเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาใช้แรงงานแต่มันก็ไม่สนุกหรอกเพราะว่ามันต้องเข็นไปไกล ลงไปที่ลานจอดรถเป็นกิโลแหละ ก็ประมาณ63 คน63 65 คนก็น่าจะเยอะกว่าปีที่แล้วมาจำนวนมากเขาก็คือชาวบ้านเขาก็อยากมีรายได้อะช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยใช่ไหมคนมาเยอะแยะนะบางคนเขามาจากกรุงเทพก็มาหาเงินก็ได้อะไรเงี้ยก็หมู่บ้านใกล้เคียงจากหมู่บ้านกุดระงุมบ้างหมู่บ้านคำกลางบ้างแล้วก็จากคนที่เขามารับจ้าง ในหมู่บ้านเราที่เป็นช่างมารับเหมาก่อสร้างบ้างเขาก็ไปทำหน้าที่นี้ เราก็เลยต้องจัดสรรให้มันเกิดเป็นระบบระเบียบขึ้นมามีชื่อมีป้ายชื่อมีเบอร์โทรศัพท์ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเขาโทรศัพท์เขาก็จำเบอร์โทรศัพท์ได้ป้องกันหลายอย่าง และแสดงความซื่อสัตย์ของตัวเขาเองด้วยแสดงความจริงใจให้กับประชาชนที่เขามาใช้บริการกับเรา มีกฎเกณฑ์ก็คือ1ก็คือคนเข็นรถก็ต้องไม่ดื่มสุรา2ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าเที่ยวหนึ่งตามคนที่เรากำหนดไว้ว่าเที่ยวหนึ่งไม่เกิน60 บาทส่วนผู้ที่จะใช้บริการจะให้เพิ่มเติมเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรานะ3ก็มีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าว่าไปส่งเขาถึงที่อะไรเงี้ย
ก็เอาไปส่งเขาที่รถ ก็กลับมาถ้ามีคนเรียกแล้วก็ไปเรื่อยๆรอคน เขาเรียกถ้าเขามีเราก็จอดรอจนกว่าเขาจะซื้อของเราเสร็จเขาก็เรียกเราเอารถไปใส่ ช่วงหยุดยาวครับ3 วันถ้าอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำงานอะไรเฉยเมื่อวานนี้ก็ได้600-700แต่วันนี้ยังไม่รู้จะให้เท่าไหร่เหนื่อยครับก็นั่งพักอยู่บนรถเพราะเอารถกระบะมาเพราะว่ารถเข็นเอามา2 คันนี่ค่าเช้ายังไม่ได้กินอีกมานะก็มาเลย <laughs> ก็สนุกดีครับเมื่อวานนี้ก็ห่อข้าวมาก็ยังไม่ได้กินเลยกะว่าจะหาซื้อของกินแถวนี้เอามันก็ดีครับมันสนุกดีปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเริ่มปีใหม่สงกรานต์คนก็มาเยอะของกินก็ราคาถูกมาทุกปีปีนี้ปีที่4แล้วไง
คนที่ ซื้อของเขาได้ประโยชน์ที่ว่าเขาก็ไม่หนักแรงคนที่รถเข็นเขาก็ได้ประโยชน์จากการที่มีรายได้เพิ่มเติมเหมือนกับเราทั้งเราที่ได้เนี่ยเราจริงๆเราไม่ได้หรอกแต่เราให้เขาได้ช่วยบริการประชาชน มันก็ไม่เป็นปัญหาต่อประชาชนซื้อของแล้วไม่รู้จะไปไหนอะไรเงี้ยใช่ไหม เอาไปให้ไหวอย่างเงี้ย
ก็ดีใจครับที่ให้มารับจ้างแล้วก็ได้รายได้หารายได้พิเศษส่วนตัวโดยไม่ได้รบกวนใช้เงินพ่อแม่อยากให้มีทุกปีครับปีใหม่สงกรานต์ถ้าไม่ได้เปิดทุกเดือนยิ่งดีเลย
ก็รู้สึกว่าดีเขาก็มาช่วยบริการให้กับ ประชาชนให้เราได้เบาภาระไปไม่งั้นเราก็ต้องหาทางช่วยประชาชนขนของผู้หญิงคนหนึ่งมาผู้หญิงเศร้าคนหนึ่งซื้อของ 4-5 ชนิดซื้อเตาไปเงี้ยทำไงอ่ะ มันไม่มีคันแบกไปก็ทำไม่ไหวทำไงก็ต้องช่วยเขาใช่ไหม คราวนี้มีคนมาบริการให้ก็ดีแล้วที่ทำอยู่แล้วเขาก็มาช่วยเราทำให้งานเราสะดวกขึ้นดีขึ้นนะ แล้วก็เป็นมวล ที่ดี นะมาสมัครแบบนี้มันก็ทำให้เราจัดรายได้จัดระเบียบอะไรได้ดีดีกว่ามาแบบตัวใครตัวมันเดี๋ยวทะเลาะกัน แบบนี้ก็ไม่ทะเลาะกันแล้วก็อยู่กันผาสุกดีกว่า